ทั้งข้อกล่าวหาเรื่องที่ว่าจีนไปแฮ็กระบบไซเบอร์ของสหรัฐนะคะผ่าน Microsoft และข้อกล่าวหาเกี่ยวกับ Pegasus Spyware ที่ล้วงข้อมูลระดับส่วนบุคคล ก็กำลังทำให้เห็นถึงสมรภูมิในการเจาะล้วงข้อมูลส่วนตัวในโลกไซเบอร์ โลกแห่งความมั่นคงปลอดภัยในโลกไซเบอร์นะคะ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์และในเชิงส่วนตัวเราควรที่จะต้องทำความเข้าใจอย่างไร วันนี้เราเชิญดรโกเมน พิบูลโรจน์ผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการบริษัท T-NET จำกัดมาร่วมรายการค่ะ สวัสดีค่ะ ดรโกเมนคะ
ครับสวัสดีครับคุณนักข่าวสวัสดีคุณท่านผู้ชมครับ
สวัสดี สวัสดีครับอาจารย์ ครับขอบคุณอาจารย์ครับที่มาร่วมรายการนะครับผมเชื่อว่าอาจารย์โกเมนคงไม่ค่อยประหลาดใจมากนักนะครับกับสองเหตุการณ์ที่เรากำลังคุยกันอยู่ก็คือเหตุการณ์แรกข้อกล่าวหาที่ว่าจีนอยู่เบื้องหลังของการแฮ็กหรือว่าโจมตี
ครับ
Microsoft Exchange นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้บริการอีเมลกับบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเลยนะครับกับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือข้อกล่าวหาที่ว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งในอิสราเอลซึ่งเป็นเจ้าของ spyware นะครับก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสอดแนมแล้วก็ฝังอยู่ในมือถือเนี่ยนะครับอนุญาตให้รัฐบาลในบางประเทศนะครับใช้ซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Pegasus เนี่ยในการไปสอดแนมในการไปติดตามนักข่าวติดตามนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามหรือว่านักเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองเนี่ย อาจารย์ไม่ประหลาดใจผมเชื่อนะครับอาจารย์รู้ดีว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้มันบอกอะไรกับเราครับเรื่องของความเป็นจริงความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ในปัจจุบันนี้
ครับ ก็เอ่อต้องบอกอย่างแรกนะครับซอฟต์แวร์ทุกชนิดมีช่องโหว่นะครับช่องโหว่ช่องโหว่ในโปรแกรมนะครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าอย่าง Microsoft Exchange เนี่ยตัวซอฟต์แวร์ Microsoft เนี่ยนะครับต้องบอกว่า มันเคยมีการช่องโหว่มีการรั่วไหลนะครับถ้าเกิดดูจากสถิติแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยมันรั่วไหลมาตั้งแต่ประมาณ ปลายปลายเดือนปลายปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีกลุ่มแฮกเกอร์ต้องบอกกลุ่มเวลามีซอฟต์แวร์ที่มันมีช่องโหว่เนี่ยกลุ่มแฮกเกอร์ทั่วโลกเนี่ยก็จะไปดูว่าไอ้ช่องโหว่ในซอฟต์แวร์ช่องโหว่ในโปรแกรมนะครับ มันสามารถที่จะเอามาทำอะไรที่ที่ที่เป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับ
อืมอืม
ก็แฮกเกอร์เนี่ยต้องบอกว่ามันจริงๆไม่ใช่จีนนะครับมันเป็นหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็เอาช่องโหว่ในโปรแกรมพวกนี้เนี่ยนะครับไปพัฒนาอย่างในสมมติ Exchange เนี่ยมันก็เข้าไปดูแล้วว่าอ่ะมันจะแฮกเข้าไปได้หรือไม่แล้วก็เอาข้อมูลอะไรไปบ้างนะครับก็พอดีแฮกเกอร์เนี่ยอยู่ที่จีนแล้วก็มีมูลเหตุที่บอกว่าอ่ะมีคนที่เกี่ยวข้องกับ
อืม อืมอืม ครับ อืม
เอ่อรัฐบาลจีนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่านะครับรัฐบาลของทุกประเทศเนี่ยก็พยายามทำ ไอ โอ อยู่แล้วกับประเทศคู่กรณีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสเขาก็จะหาข้อมูลพวกนี้ไป
ครับ อืมอืมอืม
นะครับ
ค่ะ
ในในส่วนของของของ Exchange เนี่ยต้องบอกว่า Exchange มีการมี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 การใช้ทั่วโลกนะครับเท่าที่จะดูจาก
ครับ อืมอืม
record ดูเนี่ยตั้งแต่ต้นพอเราเจอช่องโหว่เนี่ยเขาก็ประกาศช่องโหว่ ไอ้แฮกเกอร์กลุ่มนี้เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันมีช่องโหว่อยู่นะพวกคุณแก้นะเพราะว่าผมอ่ะ
อืม ครับ อืม
ให้เวลาในการแก้
อ่า
พอแต่ว่า ไม่ไม่กี่วันปุ๊บเนี่ยอ่ามันก็เริ่มมีการแฮกเกอร์ทั่วโลกมันก็มาดูช่องโหว่วิธีโจมตีใครที่ถนัดเขียน
อืม ครับ
เอ่อ ransomware ก็เขียน ransomware เข้าไป attack โดยใช้ช่องโหว่นี้
อืม
พอเข้าไป
ครับครับ
attack ช่องโหว่นี้มันก็ไปเข้ารหัสไอ้ Microsoft Exchange
อืม
ทั้งก้อนปุ๊บคนจะใช้งานไม่ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างในกรณีของ Microsoft เอ่อ Exchange เนี่ยอาจารย์คิดว่าช่องโหว่ของเขาเนี่ยที่แฮกเกอร์เห็นแล้วโอ้นี่ใช่เลยเนี่ยมันมันมันน่าจะเป็นอะไรครับ
มันเป็นช่องโหว่
ให้คนทั่วไปเข้าใจหน่อยอธิบายนะ
คือคือคืออย่างซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ที่เรามีช่องโหว่นะครับมันก็เหมือนกับเอ่อเวลาที่เราเข้าไปในโปรแกรมอะไรเนี่ย
เออ
เราก็มีใช้
อืม
username password ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับอืม
เออเหมือนกับคุณคุณเทพจะเข้าไปในซอฟต์แวร์เนี่ยมี username username password แต่เวลาแฮกเกอร์มันเข้าเนี่ย
อืม
มันก็ไปดูว่าเฮ้ยแทนที่จะใส่ชื่อ มันใส่ไอตัวอักขระพิเศษในการเข้าไปปุ๊บ
อืม
แล้วมันก็เกิด error บนโปรแกรมขึ้นมาพอมันโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เอาข้อมูลในโปรแกรมที่มันเกิดการ
ครับ
error เนี่ย
อืม
reverse กลับไปว่าเฮ้ยมันเปิดช่องโหว่ก็คือเปิดพอร์ตไหนที่ access เข้าไปโดยที่ไม่ต้องมี username password มันก็เข้าไปตรงนั้นพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ไปดูฐานข้อมูล ฐานข้อมูลเสร็จมันก็ไปเปลี่ยนข้อมูลว่าอ่าถ้าเกิดสมมุติเป็นผู้ดูแลระบบเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนตรงนี้ให้สิทธิ์ในการที่
อืม
ผมสามารถจะเข้าโดยใช้ชื่ออื่นได้ไหม แค่นี้มันก็เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ได้
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปดูว่าไอคนที่ใช้ในเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ย
ครับ
database มีใครบ้าง มันก็ไป
อืม
crop ทั้งหมดกลับมาแล้วก็ไปขายหรือว่า อ่ะเข้ารหัสทั้งหมดให้จะใช้งานไม่ได้
อืม ครับครับ
นะครับ เปรียบเหมือนบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีประตูเรามีรั้วอยู่ นะครับ ก็มีคนขุดใต้ดินขึ้นมาพอโผล่โผล่จากใต้ดินขึ้นมาปุ๊บมันก็ขโมยของในบ้านเราไปทุกอย่าง
<chuckles> อืม
ค่ะ อาจารย์คะจริงๆการแฮ็กนี่ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลสหรัฐประหลาดใจนะคะ เพราะว่าก็น่าจะรับรู้ว่ามีความพยายาม แต่การออกมาเปิดโปงแบบนี้ต้องการที่จะให้ทั้งโลกมองจีนไม่ดีไหมคะ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเท่ากับว่าสหรัฐยอมรับว่าเสียหน้าที่กำลังถูกแฮ็กด้วยไหมคะ
ก็เป็นได้ทั้งสองกรณีครับ อย่างว่าเวลาเกิดปัญหานี่อย่างแรกเลยเนี่ย คือหาคนจะทำผิดหรือภาษาที่ง่ายๆ คือหาแพะเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ต้องเข้าใจก่อนเรื่องตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเกิดความผิดพลาดเนี่ยก็บอกว่าเออซอฟต์แวร์เราไม่มีปัญหานะ แต่มันมีไอ้พวกไม่ดีเนี่ยมาแฮกเรา เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์เราเกิดปัญหา
ครับ
นี่อันที่หนึ่งนะ
อืม
อันที่สองเนี่ยแฮกเกอร์ทั่วโลกก็มีอยู่แล้ว อาจจะไม่เป็นแฮกเกอร์จีนแฮกเกอร์อิสราเอลทุกอย่างมีอยู่แล้วนะครับ แล้วเวลามันมีช่องโหว่เนี่ย ก็มีคนที่อยากได้ประโยชน์จากช่องโหว่พวกนี้ ก็ไปหาโอกาสในการที่จะเรียกว่าเข้าไปในช่องโหว่เหมือนกับบ้านเราเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย ก็ไม่คงไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนจีน หรือว่าคนสหรัฐหรือคนอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดเขาเห็นโอกาสเขาก็เข้ามาขโมย
ครับ
นะครับ แต่แน่นอนแหละว่ามันมีสองกรณียักษ์ใหญ่สองประเทศ
อืมอืม
ทุกอย่างก็อยากจะเป็นเจ้านะครับ แล้วก็หาทาง
ครับ
discredit ฝ่ายตรงข้ามอันนี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดสมมุติว่าฟังข่าวดูนะครับ
อืม
เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเอ่อ เอ่อคุณณัฐฐาได้เคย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 ฟังข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีไอ้บริษัทส่งน้ำมันทางด้านตะวันออกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถูก ransomware เข้าไปเข้ารหัสจนที่มันใช้งานไม่ได้
ครับอืมอืม ครับ อืมอื
อืมจนจนเอ่อโจไบเดนต้องออกกฎหมายเพื่อที่จะทำเกี่ยวกับ Critical Infrastructure ฉบับใหม่ภายในสามวัน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับไอการกล่าวหาจีนครั้งนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนแล้ว ก็แบบ
Our task is to put forth and carry out
เจาะจงมากเลย เพราะเพราะว่ามันทำในนามของอเมริกา บวก กับพันธมิตรใน
for how to use technology in a way that serves our people,
นาโตแล้วก็ในสหภาพยุโรปแล้วก็พันธมิตรในเอเชียบางประเทศนะครับออกมาในรูปแบบ
protects our interests, and upholds our democratic
แถลงการเลยนะครับ ก็แสดงว่าอเมริกากับพันธมิตรต้องมีความมั่นใจมากเลยว่าจีนนี่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยปกติ
It's not enough to highlight
เวลาเขาสอบย้อนหลังเพื่อไปดูแหล่งที่มาของแฮกเกอร์
horrors of techno-authoritarianism, to point to what countries like China and Russia are doing
เนี่ย เขา ทำกันยังไงครับอาจารย์ครับ
and say
คือมันมี หลักฐานอย่างแรกเลยนะ
it's wrong and dangerous,
อืม
ครับมัน มีต้องมีหลักฐานก่อนว่าต้นทางเป็นยังไงนะครับยก
even as it is.
อืมอืม
ตัวอย่างเช่นเออเวลาช่องโหว่เนี่ยนะครับภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีหมายเลข ไอ พี ถึงแม้จะปลอมถึงก็มันก็ตามกันได้หมายเลข ไอ พี มาจากที่ไหน นะครับพอจากที่ไหนปุ๊บเนี่ย เขาอย่างเช่นมาจากจีนหรือว่าเออมีทางปลอมจากจีนหรือจากที่ไหนเนี่ยมันก็จะรู้ว่าต้นทางมาจากที่ไหน
อืมอืม
หรือแม้แต่ต้นทางทางอื่นก็ไปแกะรอยวิธีอื่น นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมใช้เซิร์ฟเวอร์หลอกอยู่ที่เอ่อยูเครนหรือแรมองเนี่ยมันก็ไปดูแล้วก็ไปดูว่าเอ้ยผมไปใช้เซิร์ฟเวอร์นั้นน่ะบ่อยแค่ไหนมันก็ทำให้ผู้ต้องสงสัยได้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีหลักฐานในในการวิเคราะห์เชิงลึกเขาเรียกว่า
ครับ อืม อืม
forensics เนี่ยฮะ
ครับ
ก็วิเคราะห์ได้ว่ามันมาจากที่ไหนปุ๊บเนี่ยอ่ะพอเวลาโจหลักฐานให้กับพันธมิตรประเทศผู้เสียหายนะครับเพราะว่า
อืม อืม
Exchange Server เนี่ยมันก็ใช้ในยุโรปในเอเชียในอะไรพวกนี้พอสมควร ทุกคนเห็นข้อมูลปุ๊บก็บอกว่าเฮ้ยแน่นอนมาจากที่นี่แน่ๆก็สามารถจะออกแถลงการร่วมได้
อืมอืม อืม
นะครับนั่นคือความเชื่อของเขา นะครับ
อาจารย์คะถ้าเดาทางสหรัฐครั้งนี้ออกมาเปิดโปงจีนนี่ต้องการอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับตอนที่ออกมากล่าวหาว่าโซลาร์วินที่รัสเซียเข้าไปโจมตีระบบไซเบอร์ของสหรัฐก็มีท่าทีประณามอย่างชัดเจน แล้วก็แถมว่าจะประกาศคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติม แต่ของจีนออกมา บอกว่าจีนเนี่ยกำลังกำลังเจาะเรา แต่ว่าก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรออกมาชัดเจน ดูแล้วสหรัฐอาจจะกลัวว่ากำลังจะโดนจีนโจมตีกลับหนักกว่าเดิมไหมคะ เลยใช้ท่าทีขู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ
มันก็มีการปรามนะฮะการปรามนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องความมั่นคงประเทศอาจจะมีการปรามก่อนแต่แน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะสหรัฐก็คงไปทำอะไรจีนไว้เยอะนะฮะถ้าเกิดถ้าเกิดจำได้เนี่ยก็คือตลาดหุ้นสหรัฐก็ออกกติกาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเอ่อหุ้นจีนในสหรัฐหรือหุ้นเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เนี่ยก็คงจะทราบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละว่าเอ่อการกลไกในการกำกับของตลาดสหรัฐนะครับแล้วก็ทางด้าน commerce นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ ต้องบอกว่า NASDAQ นี่ก็โตสูงสุดตลอดกาลอยู่ตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเมื่อมีความเสี่ยงปุ๊บเนี่ยมันก็มีการออกมาตรการอย่างเช่นปรามว่าอ่ะเฮ้ยคุณไปแฮ็กเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อาจจะมี เตือนไว้ก่อนนะว่าอันนี้เป็นแค่ step เบื้องต้นว่าเฮ้ยคุณ เอ่อมาแฮ็กเอ่อ Microsoft Exchange Server ของเรานะโอกาสที่ เออมันจะมีแฮก step ต่อไปที่มันรุนแรงมากกว่านี้นะครับที่เกิดความเสียหายมากกว่านี้เนี่ยคุณอย่าทำนะเพราะว่าไอ้ตอนที่มันแฮกท่อส่งน้ำมันนี่ก็เดือดร้อนกันไปพอสมควร
อืมอืม ครับ
แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมี ransomware อะไรอีกออกมาอีกที่ encrypt ข้อมูล ธุรกิจภาคการเงินภาคธนาคารภาคขนส่งภาค telecom ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับการออกแถลงการณ์บางอย่างก็เป็นการปรามเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ถ้าเกิดมันเป็นการกระทำโดย
อืมอืม
กลุ่ม รัฐบาลอะไรพวกนี้นะแต่ผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นส่วนดูจากช่องโหว่แล้วเนี่ย
อืม
ถามว่าถ้าเกิดเป็น expert ก็ทำได้ไม่ยากครับ
อืมอืม อาจารย์ครับฟังสิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยเสมอหนึ่งว่าในในโลกไซเบอร์เนี่ยไม่มีนักบุญนะมันมีแต่คนที่จะมีโอกาสที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์หรือเข้าไปแฮ็กเข้าไปโจมตีแค่ไหนด้วยเหตุผลทางด้านการเมืองหรือทางด้านทางด้านการเงินหรือทางเศรษฐกิจก็ตามใช่ไหมครับ
คือต้องบอกฮะแม้กระทั่งโดยแฮกเกอร์กลุ่มนี้เองเนี่ยนะฮะพอเวลาเขาเจอช่องโหว่เนี่ยเขาก็ประกาศก่อนนะครับว่ามันมีช่องโหว่ให้เวลาไปแก้ไข
อืม ครับ
นะครับก็กึ่งกึ่งนักบุญคนบาปหรืออะไรต่างๆบอกว่าเออเนี่ยคุณไปแก้ไขนะในเจ็ดวันถ้าเกิดคุณไม่แก้ไขในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดขึ้นอะไรก็ไม่รู้
อืม ครับอืม
นะครับก็ก็มันก็เป็นแบบนี้ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทาง
อืม
ต่อ
ทางผู้แก้ไขอย่างเช่น expert หลายๆที่ที่ที่ในส่วนของสหรัฐเองเนี่ยก็พยายามออกเอ่อเขาเรียกว่าโปรแกรมซ่อมซ่อมแซมช่องโหว่ก็คือ patch ออกมาเพื่อที่จะให้ไอ้คนที่ใช้
อืมอืม
Exchange เนี่ยไปตามแก้ไขแต่แน่นอนนะฮะเราก็รู้อยู่ว่าออก patch ออกมาทีเนี่ยมันมันแก้ไขทั้งหมดไม่ทันหรอก
อืม
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะขณะนี้บรรดาผู้นำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมีคล้ายๆกับว่านักแฮกเกอร์ส่วนตัวที่คอยคอยปกป้องระบบไซเบอร์ส่วนตัวของประธานาธิบดีหรือว่าผู้นำระดับโลกไหมคะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอย่างอังเกลาแมร์เคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็ถูกแฮกระบบอีเมลด้วย ต้องป้องกันกันขนาดไหนคะสำหรับระดับผู้นำเนี่ยค่ะ
คืออันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับว่าเอ่อถ้าเกิดคุณเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยคุณก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศในการดูแลถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งหนึ่งภาพลักษณ์ของประเทศ นะครับถ้าเกิดขนาดเอ่อนายกหรือว่าเอ่อประธานาธิบดีถูกแฮ็กอีเมลหรือทำอะไรพวกนี้เนี่ย มันสูญเสียความเชื่อมั่น ทั้งนักลงทุนทั้งอะไรพวกนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างนายกรัฐมนตรีถูกเอ่อหรือหรือประธานาธิบดีถูกแฮ็กอีเมลเนี่ยถามว่าประเทศอื่นจะมาลงทุนอีคอมเมิร์ซในประเทศเนี่ยมันก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องความเชื่อมั่นอันที่สองเรื่องภาพลักษณ์นะครับว่าเออขนาดอีเมลหรือว่าขนาดเออข้อมูลของนายกยังถูกแฮ็กเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อมูลของประชาชนจะดูแลรักษาได้อย่างไรเพราะฉะนั้นแน่นอนแต่ละประเทศให้ความสำคัญเรื่องนี้ก็เลยต้องมีการเอ่อในการที่จะ รวบรวมเอาภูมิทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาอยู่ใกล้ตัวนะครับแต่แน่นอนผมบอกว่าตามตรงตามตรงนะอย่างสหรัฐก็มี
อืม
เอ็น เอส เอ นะครับหรือมี Homeland Security หรือมีพวกหน่วย ซี ไอ เอ ที่ทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับหลายๆประเทศก็จะมีหน่วยความมั่นคงในการดูแลอยู่เพียงแต่ว่าการดูแลของหน่วยความมั่นคงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบจากเอ่อเขาเรียกว่าความมั่นคงในรูปแบบต่างๆในอดีตกลายเป็นความมั่นคงทางด้าน ไอ ที ครับ
ครับ ครับเรื่องนี้ก็คงเชื่อมโยงกับอีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นเข้าข่าย hacking หรือโจมตีเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่คงจะใกล้ตัวคนทั่วไปมากกว่า ก็คือข้อกล่าวหาที่ว่าบริษัทแห่งหนึ่งในอิสราเอลนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิต ไอ้สปายแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสอดแนมที่มีชื่อว่า Pegasus นะครับ แล้วก็ยอมให้รัฐบาลในบางประเทศเนี่ยใช้สปายแวร์ที่ว่านี้นะครับ เข้าไปสอดใส่เข้าไปในมือถือของคนที่เป็นเป้านะครับที่จะถูกสอดแนมส่วนใหญ่ก็เป็นนักข่าวนะครับนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามนะครับหรือว่านักเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองเนี่ยนะ แล้วก็ปรากฏว่าทำไปทำมาก็มีกระแสข่าวเช่นเดียวกันว่ามีผู้นำหลายประเทศก็ตกเป็นเหยื่อของการถูกสปายแวร์นี้เข้าไปสอดแนมด้วยนะครับ อาจารย์โกเมนลองเล่าให้ฟังไปเบื้องต้นก่อนนะครับว่าสปายแวร์ที่มีชื่อว่า Pegasus เนี่ยถ้ามันมีจริงเนี่ยก็หมายความว่าคนไทยก็มีโอกาสที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกสอดแนมด้วยสปายแวร์นี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับต้องบอกว่าเบื้องต้นนะครับ ไอ้สปายแวร์เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับแอปพลิเคชันเอ่อผมว่าให้ให้คุณเทพชัยลองนึกถึงแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง
อืม
นะครับที่เราใช้กันอยู่ ผมยกตัวอย่างเช่นเอ่อเราใช้
ครับ
ไลน์ เราใช้ WhatsApp เราใช้ WeChat เราใช้ Zoom อะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
คำถามก็คือว่า ข้อมูลที่มันกันวิ่งอยู่เนี่ยมันวิ่งอยู่ที่ไหน มันวิ่งผ่านเซิร์ฟเวอร์ Zoom มันวิ่งอยู่เอ่อผ่านเซิร์ฟเวอร์ ไลน์ เซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผู้ที่เอ่อเป็นเจ้าของเนี่ยหรือผมใช้คำพูดง่ายๆคือผู้ดูแลระบบหรือเรียกเราเรียกว่าเจ้ามือในการดูแลระบบเนี่ย
อืมครับ
เขาจะดูข้อมูลหรือว่าเขาจะดึงข้อมูลมาได้ตลอดเวลาถูกไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราใช้อยู่แล้วไม่ได้เป็นของเราเองเป็นของคนอื่นเนี่ยมันก็มีโอกาสความเสี่ยงที่เขาจะเอาข้อมูลไป
ครับ
อ่ะในกรณีของสปายแวร์มันก็เหมือนกับแอปเอ่อผมเปรียบเทียบเหมือนกับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเราลงแอปพลิเคชัน ไลน์ อยู่ในบนมือถือของเรามันก็มีสิทธิ์ที่มือถือของเราจะถูก
อืม
สอดแนมหรือเก็บข้อมูลที่เราใช้งานแต่แน่นอนหลายๆบริษัทก็จะบอกว่าอ่ะข้อมูลของคุณไม่มีการเอาไปใช้งานพิเศษนะแต่บางบริษัทอย่างเช่น
อืมอืม
อ่า Google หรือว่า Facebook อะไรพวกนี้ก็มีข้อตกลงตั้งแต่ต้นเลยว่าข้อมูลที่คุณใช้เอ่อ provide เข้ามาในระบบนะเอ่อ Google Facebook ทำอะไรพวกนี้มีสิทธิ์เอาไปใช้งานเพื่อที่พัฒนาระบบทำอะไรพวกนี้ซึ่ง อาจจะไม่ได้เป็นสิทธิ์ของคุณเพราะคุณเซ็นยอมรับไปแล้วตั้งแต่ต้น
ครับ
นะแต่ในกรณีในเคสของอิสราเอลเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ
อืม
operating system ที่เราใช้กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีหลายมันมีอยู่ไม่กี่แพลตฟอร์มถ้ามี Android กับ Apple เนี่ยนะครับ
ครับ
ในส่วนของ Android เนี่ยต้องบอกว่าโดยพื้นฐานเนี่ยถ้าใช้ Android มันเป็นซอฟต์แวร์เปิดรหัสเปิดรหัสเปิดเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างคือคุณลงอะไรเข้าไปอยู่ใน Android ของคุณได้ นะครับถ้าเกิดผู้ใช้งานยอมรับก็เหมือนกับมีคนส่งแอปพลิเคชันมาให้คุณเทพชัยแล้วคุณเทพชัยกด
อืมอืม
accept เนี่ย
อา
ก็จบแล้วอะฮะว่าเออไอ้นั้นมันบอกว่าให้ส่ง
ใช่ <chuckles>
จี พี เอสส่งอะไรพวกนี้ไปแล้วก็จบ
ใช่ ครับอืมอืมอืม
นะฮะแต่ว่าไอ้บริษัทอิสราเอลเนี่ยมันก็ไปพัฒนาตัวสปายแวร์ว่าในการที่จะส่งมาโดยที่ ไม่เป็นเหมือนกับแอปพลิเคชันให้มันทิ้งอยู่ไว้บนมือถือ แล้วถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันส่งไปเยอะๆคนเป็นล้าน
อืม
นะครับแล้วมันก็บอกว่าวันหนึ่งถ้าเกิดคุณเทพชัยเป็นนักข่าวคุณนักข่าวบอกว่าเอ้ยอยากได้ Exclusive สำหรับคนนี้จ่ายตังค์ปุ๊บมันก็จะไป
ครับ
search ดูว่าไอ้ Exclusive ตัวนี้อยู่ในฐานข้อมูลของมันหรือเปล่าแล้วมันก็ activate เปิดให้คุณก็ฟังกันไปอย่างเต็มที่
อืมอืม อ๋อ
ถามว่าผิดกฎหมายไหมผิดสิทธิเอ่อ
อืม
privacy อะไรพวกนี้มันก็คงผิดแหละแต่ถามว่าเราจะ
ใช่ <chuckles>
ดำเนินคดีหรือเอาอะไรมันได้
เออ
นะครับ
คนที่คุมแอปอยู่ในทางปฏิบัติเนี่ย เขาสามารถที่จะสั่งมือถือของเราที่เราถืออยู่เนี่ยนะโดยเราไม่รู้ตัวให้มันอัดเสียงกับคนที่เราคุยอยู่ได้ถ่ายภาพคนที่เราคุยอยู่ด้วยได้เลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันซับซ้อนอะไรเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องซับซ้อนอะไรเลยครับว่าก็คือถ้าเกิดเราวิ่งผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวกลางมันทำได้หมดเหมือนกับวันนี้เรานั่งสัมภาษณ์อยู่นะครับ
อืม อืม เออ อืม อืม
เอ่อเทคนักเทคนิคที่อยู่ที่ Thai พี บี เอส เนี่ยจะ record จะตัดต่อจะทำอะไรพวกนี้ก็ทำได้ปกติถูกไหมฮะ
เออ อืมอืม
ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว spyware มันก็เหมือนกับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ แอบเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราและถึงเวลา
เออ อืม
มันก็ activate เพื่อที่จะดึงข้อมูลของเราอะไรพวกนี้ไปอย่างนี้ อ่ะแต่ในเคสแบบนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่อยู่ในอิสราเอลถูกต้องใช่ไหมฮะ
ครับ
ถามว่าเราควรกล่าวหาไหมถ้าเกิดสมมติเราเป็นรัฐบาลสหรัฐก็กล่าวหาว่าเฮ้ยรัฐบาลอิสราเอลทำอย่างนี้เพื่อผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
อืมอืมครับ
ต้องกลับกันแต่ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลจีนทำก็อาจจะได้ผลตอบแทนอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม <laughs> ใช่อาจจะโดนหนักอาจจะโดนโดนโดนใช่ไหมครับแต่ถ้า
ค่ะ
ใช่ครับ
คนคนผลิตคนที่ผลิตแอปแอปเนี่ยเขาเขาก็บอกว่าจะเอาผิดเขาได้ยังไงก็เหมือนกับซื้อรถยนต์ไปคันหนึ่งอ่ะใช่ไหมครับคนขับจะไปชนคนตายเนี่ยครับจะมาเอาผิดกับคนเจ้าของคนผลิตรถได้ยังไงมีที่คนเอาไปใช้ใช่ไหมเขาก็อ้างอย่างนี้
ครับ เขาก็อ้างว่าก็ก็คือเออมันก็มีสอดเข้ามานะฮะสอดไส้เข้ามาผมยกตัวอย่างเกมทุกเกมหรือว่าอะไรต่างๆที่ที่เราเล่นกันอยู่นะฮะแอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยที่เราบอกว่าเออมันขออนุญาตให้ให้ให้เข้าไปเข้าไป access ในรูปเบอร์โทรศัพท์ จี พี เอส บนเครื่องเราเนี่ย แล้วเรากด accept ปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลของเราไปทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเราไม่ accept เราก็เล่นไม่ได้มันก็ต้องอยากเล่นฟรีก็ต้องแลกไปฟรีครับ
อืมอืม ครับ ต้องแลกเปลี่ยนกัน <chuckles>
ค่ะ จริงๆแล้วถูกล้วงความลับกันได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็คงจะไม่มีโลกสาธารณะอีกต่อไป คือโลกส่วนตัวนี่ถูก นำมาเปิดเผยกันได้ง่ายๆเลย ควรจะระวังอย่างไรคะสำหรับผู้บริโภคทั่วไปคนทั่วๆไปนะคะอาจารย์
อันที่หนึ่งนะครับเวลาที่เราลงแอปพลิเคชันอะไรก็ตามเนี่ยอย่างแรกก็ต้องดูว่า activate ตอนที่ activate เนี่ยเขาขออะไรบ้างเขาขอ จี พี เอส เขาขอรูปภาพหรือทำอะไรพวกนี้แน่นอนแอปที่เหมาะสมเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณอนุญาตแค่
อืม
once ครั้งเดียว นะครับก็จบไปแต่บางทีเนี่ยบางคนก็กดไปเอ้ยเอาสะดวก อนุญาตมันตลอดเลยคราวนี้ก็มีการส่งข้อมูลกันกันไปเยอะนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันที่เราใช้บางทีเนี่ยมันก็ไม่เป็นแอปที่จะเรียกว่าอะไรฮะว่า
อืมอืมครับ
คนใช้ไม่เยอะถ้าเกิดคนใช้เยอะเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีคนโวยเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นเราใช้ Y เอ่อ ไลน์ Facebook Google อะไรพวกนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคน เอ่อไปรู้ว่าพวกนี้มันเอาข้อลับของเราไปขายเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปเป็นข่าวนะครับก็ความเสี่ยงก็อาจจะลดลงแต่ถ้าเกิดสมมุติโดยทั่วไปสำหรับผู้ใช้เนี่ย ถ้าไม่อยากมีข้อมูลหลุดออกไปโซเชียลก็อย่าโพสต์ข้อมูลลงไปในโซเชียลเยอะ
อืมอืม
ข้อมูลสำคัญอะไรพวกนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยบางอย่างเราไม่จำเป็นเราก็ไม่จำเป็นต้องให้โลกรู้นะครับ
อืม ก็ฟังดูแล้วเสมือนหนึ่งว่าเราไม่มีทางป้องกันตัวเองได้เลยยกเว้นระวังตัวเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ก็ในเมื่อเราใช้ของคนอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังตัวอย่างเช่น
อืม
เราใช้เอ่อโทรศัพท์มือถือของคนของผู้ผลิตอื่นนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ใช้ Android ปุ๊บถ้าเกิดมี Android เปลี่ยนไปอะไรพวกนี้เราก็ต้องตามเข้าไปนะครับเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรฮะว่า เอ่อถ้าคุณเทพชัยใช้ใช้รถเบนซ์หรือ บี เอ็ม ที่จำเป็นจะต้องเข้าศูนย์เนี่ย นะครับก็เพื่อความปลอดภัยก็ต้องเข้าศูนย์ไปตลอดนะครับจะไปอู่นอกมันก็อาจจะมีความเสี่ยงอะไรพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับโทรศัพท์มือถือกับ
อืม
Android ของเรานะครับไม่ว่าเป็น
อืม
Apple หรือ Android เนี่ยเวลาใช้เนี่ยนะครับแน่นอนเราไม่ได้เป็นคนผู้ผลิตเองเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะมีข้อมูลหลุดออกไปอันนี้คือโดยพื้นฐานของตัว operating system บนมือถือนะครับ แต่ถ้าเกิดแอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายที่มันจะเกิดมีอะไรหลุดออกไป เพราะว่าเวลาแอปพลิเคชันมันลงบนเครื่องเราเนี่ย
อืม
เขาสามารถจะขอ request อยากได้ จี พี เอส อยากได้อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับแค่รูปกับ จี พี เอส นะครับเวลา แค่นี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือป้องกันไว้ก็คือไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันเหล่านั้น ถ้าขอข้อมูลอะไรเยอะมากเกินไปใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดจะขอข้อมูลเยอะก็ใช้ครั้งคือคือยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเขาขอข้อมูลเนี่ยเราก็ให้เฉพาะรายครั้งก็พอ
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกรณีอื่นเนี่ย นะครับที่ concern เนี่ยฮะคือมันในอดีตผมก็เคยมีไปทำเคสนะครับ เออเราก็หัดสังเกตสังกาอยู่อยู่หน่อยนะครับว่าโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยปกติเนี่ยนะครับที่เราปิดไว้เฉยๆเนี่ย มันมีอัตโนมัติอะไรขึ้นมาเองหรือเปล่า
อืมอืม
นะครับไม่ใช่ผีหลอกนะครับบางครั้งเนี่ยเอ่อในอดีตมันเคยมีซอฟต์แวร์ที่ดักฟังหรือว่าดักเสียงหรือว่าปรากฏรูปถ่ายเอ่อปรากฏรูปอะไรพวกนี้ขึ้นมาเองเนี่ย นะครับมันก็เคยมีเช่นเรามือถือไปซ่อมแล้วมีใครก็ไม่รู้นะครับมาลงแอปพลิเคชันอะไรพิเศษที่เป็นเอ่อ backdoor ที่สามารถบันทึกเสียงเราได้แล้วก็รีโมทมาจากปลายทางได้เนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อเราเราเอามือถือวางไว้เฉยๆปุ๊บเนี่ยอยู่ๆนะครับเปิดโปรแกรมหรือทำอะไรพวกนี้ทิ้งไว้ปุ๊บมันก็ record หรือว่ามันเปิดกล้องขึ้นมาในอดีตก็เคยมีปัญหาเคสแบบนี้
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คือการการเก็บข้อมูลจากผู้ใช้มือถือเนี่ยเพื่อประโยชน์ทางด้านการค้าเชิงพาณิชย์เนี่ยมันก็โอเคละอันก็อันตรายระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าที่เป็นประเด็นขึ้นมาและเป็นข่าวใหญ่โตเนี่ยก็เพราะว่า เป้าหมายของการเข้าไปใช้ไอ้ไอ้สปายแวร์นี่ฝังเข้าไปในมือถือเนี่ยเป้าหมายของของคนเหล่านี้มันเป็นนักการเมืองมันเป็นสื่อมวลชนมันเป็นคนที่เป็นศัตรูกับรัฐบาลนะนะภาพของคนเหล่านี้เป็นอย่างนั้นไง ไอ้ความน่าเป็นห่วงมันก็เลยอยู่ตรงนี้เป็นพิเศษครับอาจารย์ <laughs> เรามีมีอะไรที่พอจะจะทำให้เราสบายใจขึ้นไหมครับว่ามันจะระวังตัวได้ยังไง
คือต้องบอกมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ว่าถามว่าทำไมฮะก็คือ เอาสปายแวร์ไปใส่ไว้บุคคลธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่จ่ายตังค์กันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมติเอาเอาสปายแวร์ไปใส่ไว้กับของคุณณัฐฐาหรือว่าคุณเทพชัยเนี่ย
อ่า
น่าจะมีคนจ่าย นะครับว่าอยากรู้ว่าวันหนึ่งทำอะไรบ้างอ่ะยิ่งเป็นนักการเมืองเนี่ยมันมีเรื่องเยอะแยะที่ที่สามารถทำให้
อืม อืม
willing ที่จะจ่ายเงินนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
มันเป็นเรื่องปกติที่แฮกเกอร์จะดูว่าอ่ะเอ่อ ถามว่าวันหนึ่งสมมุตินะฮะผมเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือว่าผมถูกสัมภาษณ์แรงๆจากทั้งสองท่าน ผมอยากเอาคืนนะฮะผมก็ไปถามดูว่าเออเฮ้ยมันมีอะไรใต้ดินเนี่ยมันมีข้อมูลโทรศัพท์อะไรพวกนี้หรือเปล่าแล้วผมก็เอามาแล้วผมก็ปล่อยเนี่ยมันในในในเออเขาเรียกว่า
ครับ อืม อืมอืม
เอ่อตลาดมืดหรือว่าจะเรียกว่าอะไรนะ underground เนี่ยนะครับ
ครับ
อืมหรือว่าที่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 เราคุ้นกันอยู่นะครับมันก็จะมีวิธีพวกนี้อยู่
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยงแล้วก็ต้องบอกว่า บริษัทอิสราเอลเนี่ยนะครับมันก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับในส่วนของเอ่อโปรโตคอลที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือนะครับตั้งแต่
อืม อืม
สามจี สี่จีนะครับและ
ครับ
ห้าจี นะครับว่าเอ่อปกติโปรโตคอลบนมือถือที่เอ่อติดต่อกับเสาสัญญาณหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ในอดีตนะครับถ้าเกิดเป็นยุค
อืม
สามจี เนี่ยมันก็ไม่ได้เข้ารหัสนะครับ
อืมสมมุติว่าผมอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ไอ้การการใช้มือถือของอาจารย์โกเมนเนี่ยแหละนะครับสื่อสารยังไงคุยกับใครไปแอบพบใครบ้างเนี่ย โดยใช้สปายแวร์ผ่านทางมือถือในแบบไหนก็ตามนะครับผมทำได้ใช่ไหมครับมีคนพร้อมที่จะรับให้บริการนี้กับผมเลยใช่ไหมครับ
ก็อาจจะต้อง คืออย่างแรกเลยผมไม่ใช่คนดังคงไม่มีคนมาแท็บ นะฮะอันที่สองเนี่ยเออคุณเทพชัยต้องเข้าไปใน
<laughs>
dark web ไปหาหรืออะไรพวกนี้นะติดต่อ agent อะไรพวกนี้
อืม เออ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือผมบอกจริงๆนะคือจะหาง่ายสุดเนี่ยไม่จำถ้าเกิดในสำหรับในในต่างประเทศนะครับ
อืม อืม
จริงๆไปที่โอเปอเรเตอร์เนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะแบบมีช่องโหว่หรือว่าสามารถจะทำการได้เพราะว่าโอเปอเรเตอร์ก็ถือเป็นเจ้าหนึ่งที่เออเป็นจะเรียกว่าอะไรเป็นเจ้ามือหรือว่าเป็นผู้เล่นที่มี record ทุกอย่างว่า ใครโทรไปที่ไหนนะครับแล้วไปที่เวลาอะไรนะครับทุกอย่างเนี่ยมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเหตุการณ์ที่แก้ไขคดีเนี่ยเราในอดีตเนี่ยมีการใช้หมายศาลไปที่โอเปอเรเตอร์เพื่อจะเอาข้อมูลโทรศัพท์มาแล้วก็บอกคนนี้สูญหายที่ไหนหรือในคดีต่างๆนะครับแม้กระทั่งในคดีแบบอะไรนะฮะหวยสามสิบล้านก็
อืมอืม ครับครับ
ก็แก้ไขกันด้วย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  record ทางโทรศัพท์นะฮะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นแต่แน่นอนว่าโอเปอเรเตอร์เมืองไทยเนี่ยถูกกลไกของกสทช.ในการควบคุมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าถึงถึงแม้ควบคุมก็ตามเนี่ยเอ่อ
ครับ
มันก็คงมีวิธีในการหานะฮะว่าว่าใครโทรอะไรที่ไหนได้อย่างไร
อืม อืม
นะครับ
ไอ้สปายแวร์ที่ชื่อ
ก็
Pegasus นี่ในเมืองไทยมีการใช้กันอย่างชัดเจนบ้างหรือยังครับ
ผมว่าคือเขาไม่ได้ให้ใช้ฟรีนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ต้องจ่ายครับแล้วก็พอมันเป็นของระดับโลกเนี่ยผมว่าไม่จ่ายถูกๆครับ
ครับ อืมอืมอืม
นะจ่ายแพงพอสมควร
อาจจะมีถ้ามีคนพร้อมจะจ่ายใช่ไหมครับ
ก็ก็ใครจะจ่ายล่ะครับอืมนะครับเพราะว่ามันต้องดูว่าข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันมีมูลค่าขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่อืม
ค่ะ เอาละค่ะเรื่องของข้อมูลนี้ประมาทไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าถูกเจาะถูกแฮ็กผ่านระบบไซเบอร์แล้วถูกเรียกค่าไถ่ก็จะหมายถึงความเสียหายตามมาทั้งระดับบุคคลและระดับภาครัฐด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์โกเมนมากค่ะที่มาให้ความรู้รวมถึงมุมมองในการแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะคะระหว่างสหรัฐและจีนผ่านโลกไซเบอร์ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ